มา มา พี่น้อง สวัสดีค่ะ ไปตลาดมากนึงหัน อยากดันด้นและดันด้น เป็นวูวูวาบเนาะเพราะว่าตะเวนมันลงฟังทั้งนี้ยามแรง นางหันหลังให้ตะเวน ไปได้ของดิบมาเด้อ แล้วก็ เครื่องโล มีตับมีหัวใจหน่อยนึงบ่ เพิ่นให้มาสำนี้ <laughs> แล้วก็แก้วความอยากพี่น้องเอ้ยดันด้นไปขอผู้เฒ่าไป ได้หมูมาเครื่องโล อยาก เนื้อมันบ่สดมีเนื้อมีอยู่แต่มันบ่สด แต่ว่าหมูนี่ก็เจ้าเฮ็ดมือต่อมือนะ ไว้ใส่ละไว้นี่ละแก้ว แก้วแบบเปรี้ยวแบบสาใจเลย มาผู้ใดบ่กินดิบกินหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมันบ่มีเนื้อกินกินหมูนี่ล่ะอยากแห้ง วันนั้นของเดือนผักบ่นี่ ผักหลายอย่างอยู่ผักใหม่ผักเก่า ได้มาละขี่นกมานำ กะหล่ำ ขาดบ่ได้ เมาเลย น้ำลายแตก บ่หมดดอก โซ่ซื่อๆเครื่องโลก็ได้ <laughs> แต่ว่าสิพยายามอยากหลาย มาเอาไหนก่อนเอาตับก่อนบ่ เอาตับก่อนเนาะ ซ้ำแต่เกียบเป็ดเกียบไก่ ตัวผู้เฒ่ากำลังหั่นกล้วยให้ ความอยากพี่น้องมาไปโลดเด้อจวด อืมอืม อืม อืม <laughs> เอาต้นหอมนะ ผักกระแพงแพงไหมค่ะกะโจมจม ต้นหอมได้สามต้นสิบบาท <laughs> ปลูกก็ยากยาก โอ้หวาน เบิ่งคลิปเพิ่นหลายอยากตัว ความอยาก อ่ะ อ่ะ อืม อืม เป็นแต่แก่ อืมได้อยู่ จะเรียกตอมต้นหอมเนาะ พันเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพันสามสิบกีบสี่สิบกีบก็บ่ได้พันดอก อดเอาเดี๋ยวก็ได้กิน <laughs> อืม อืม ผมได้ใจพี่น้อง มาละ สะเดาว่านี่แหละมาละคักก็สะเดาอีก แซ่บ หมูก็แซ่บ <laughs> หมูนี่ไม่สดซุมือเด้ขาขาขาเศร้ามันก็ลงตลาดเที่ยง บ่คือเนื้อเลย เพราะว่ามันเป็นมันน้อยๆเขาเจ้าเหลือจากตลาดใหญ่เขาเจ้าก็มาขายเนื้อ แต่เขาจะกินดีๆเขาต้องไปแต่เช้า ตีสองตีสาม ในเมือง สดๆใหม่ๆเลย มีปัญญาไปเราไม่ได้กินหรอก <laughs> ว้าย มีแห้ง <laughs> ปอบ อืม ได้สองตอน ตับได้สามตอน มาได้ตอนนึง <laughs> เฮ้ยอีแมวสองตัวนี่แม่ ป้าก็ลงไปหอดไปหน้าพุ่น ป้าขึ้นมาแล้วก็แรงเขาในบ้าน ก็ต้องติดสัตว์ ใกล้กันมัดมือมัดขึ้น เฮียเฮียเฮีย อืมเป็นได้ต้นสารเนาะพี่น้อง <laughs> อืม ขอโทษเด้อพูดเลยบ่กินดิบกินหยังก็ได้ <laughs> อย่างน้อยมาลูก เพิ่นติดสัตว์กัน สองตัวละ สองตัวของเพิ่นล่ะ ไปคุเลกันอยู่ในเฮียนพุ่น อีกก็ลอกกะย่านบ้านนี่ เศร้าแล่นแล่นขึ้นบ้านเกือบบ่ทันก็ลองขึ้นหลังคาบ้าน สองตัวรัดเด้เพิ่นลงมากินน้ำ <laughs> เรื่องของเรื่อง เกือบเฮีย <laughs> เป็นไงบ่ถือเลข กูสายซื้อเลขงวดนี้ <laughs> บ่ใกล้ ตะบอลก็บ่ใกล้ <laughs> บอลมาหาเจ้าอยู่บ่ไง
ยัง
บอลมาหาเจ้าอยู่บ่
มามันกับเมื่อแล้ว มาบอกเลขนะ
บ่ <laughs> แล้วถือบ่
บอก ก็เรียนเลขทุกตานะ
<laughs> หมด เงินเก็บอย่างเก็บอย่าง <laughs> แล้วเหมือนหลายเออ
นี่มันเหลือสามร้อยสี่ร้อย
อืมใกล้เยอะเหรอ ที่ห้าร้อยเบิ่มพึ่งพัน <laughs> เจ้าหมดเท่าไหร่ ฮะ เจ้าหมดเท่าไหร่
เจ็ดสิบบาท
เออ <laughs> เจ็ดสิบบาท
ชื่อที่อามันบ่ถือเพราะว่าเอา ศูนย์หนึ่งหาขึ้นบนมันออกล่าง
<laughs>
ที่สามหาล่าง กลายเป็นพวก
ผู้เฒ่า บอกว่าอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง ซื้อแม่ก็เสี่ยงยามนั้นเสี่ยงมันสิไปหาเห็นบ่เจ้าว่า <laughs> แต่บ่เสี่ยงยังหาบ่เห็นกันอยู่ <laughs> กว้างโคโลแต่ว่าผีบังตา อืมแซ่บพี่น้อง กินตามงบประมาณ มันอยาก <laughs> เขาไปอยู่ในบ้าน เงาเงาอยู่บ่รู้ว่านั่งสิเอาจังไดกับชีวิต ติดสัตว์ อืม หวาน อันนี้ว่าไม่ตับเด้อ คล้ายๆตับ แล้วโมเมน ม้ามมันบ่ อืม ผู้เฒ่าอยากซื้อหวย ก็ให้ซื้อซุงวดนั่นล่ะแต่บ่ให้ซื้อหลาย พอแล้ว บ่เคยถือเสีย <laughs> แต่ข้อยรู้จักเลามาแล้วบ่เคยถือเสีย มีแต่หวยเก่งเต็มหน้ากระดาษ <laughs> เรียนไปเว้าไปแล้วเพื่อนถามผู้เฒ่าเพิ่นทันกล้วยอยู่ มีหยังเนาะบัดนี้เนาะ บัดนี้เด้อ <laughs> แรงทอดไข่ให้ผู้เฒ่า ไข่เจียวคนละจานดึกๆกูละ แล้วเวียกเนี่ย เรากินไปหลายยี่ห้อแล้วมื้อนี้ ผมอยากพี่น้องเอ้ยให้กินเนี่ย กินแล้วเข้าไปแล้วมีแห้งมีแห้ง <laughs> ผู้เราจะมีโอกาสได้กินเนี่ยก็จะได้กินอยู่ ไม่ว่ากันเด้อ น้ำกินได้กินรวด อืม มือแรงผมสิลงสวนสิ่งนั่นได้เป็นไงร่อน จะเลี้ยวไป
นั่งอยู่กำแต่ทีแล้วบัดนี้ละ
บ่เอาพอดีก็พอ พอสิไปกรีดยางสิ่งนั่นเพื่อเขาพาเก็บวันอังคาร ขออีกจักเม็ดแน่ค่อยเก็บ อย่างมัน หาดฝนเนาะ แต่งอีเม็ดเดียวก็น่าสิโอเคอยู่ สั่งเขาหักแล้ว บ่ซื้อพร้อมพุ่นแล้วคือหยังเออ เอาใจยากคือหยัง หยอดน้ำส้มบ่ได้มันเน่านะ เขาเจ้าซื้อไปเขาเจ้าก็ขาดทุน อือหืออือหืออยู่เพิ่นจะคาก อืม เกือบหมด เรื่อง บูบ้าบูบ้าเพื่อ ใช่ไหมล่ะ หายอยากแล้ว ไว้รับดึกๆขอบคุณค่ะ อึ๊บเอาโยโยโยอึ๊บ